สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจผมนะครับผมวันนี้ฮะผมจะพามาชมกับ หล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยฮะ กับรุ่นอะไรนะครับผมมาให้ทายกันมานะครับผม กับผม Eddy Ford นะครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมกับรถแต่งของเรามีมากมายนะจะเข้ามาชมรถก็ได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับเป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับผมหก speed นั่นเองครับผมกับคันนี้ จัดเต็มเลยทีเดียวใส่ล้อยี่สิบยกสองนิ้วนั่นเองนะครับผมทุกคนฮะโอเคฮะไปชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy อีกแล้วนะครับผมนี่ฮะ วันนี้ผมจะพามาชมกับคันนี้ครับ คันนี้นะครับผมเป็นในรุ่นของ รุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับนี่เลยตัวนี้เป็น Wildtrak ขับสองนะครับผมโดยเป็น Wildtrak ขับสองนะเป็นเกียร์หก speed นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ล้านสี่แสนอ่าหนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันบาทแค่นั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับกับไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้จัดมาในชุดของไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้เราเปิดไฟนะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัว C ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะไฟตัว C ตรงนี้เนาะ แล้วก็คันนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆนะครับผม นะฮะตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะพร้อมกับนี่ฮะตัวนี้เป็นสีออกกาไฟนะครับผม ตัวนี้เป็นสีในส่วนของออกกาไฟนะสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ด้านหน้านะครับผมขนาดใหญ่นะครับเป็นงาน Ford แบบนี้นะครับผมนะฮะคันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเลยทั้งสิ้นนะตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะในส่วนของด้านด้านนี้นะครับผมไฟตัดหมอกของเขาจะเป็น แอล อี ดี นะครับผมที่สำคัญตรงนั้นเห็นไหมฮะพอเราเลี้ยวรถทางทางซ้ายเนาะก็ไฟตัดหมอกจะจะติดข้างเดียวเป็นในส่วนของฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะด้านขวาจะไม่ติดนะครับผมจะช่วยในการเวลาเราเลี้ยวรถแล้วเจอมุมอับก็คือสปอตไลท์ตรงนี้จะเปิดให้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมรถ Ford ออกมาไม่เท่าไหร่หลอดขาดแล้วนะครับผมไม่ใช่นะฮะตัวนี้ ของ Ford เนี่ยเขา คิดมาว่าเผื่อลูกค้าเลยดีกว่าว่าเวลาจะเลี้ยวเข้าบ้านหรือเลี้ยวเวลาเข้ามุมถนนนะฮะก็จะช่วยไฟตรงนี้ให้เพิ่มแสงสว่างในส่วนของช่วงที่เลี้ยวได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่าโอเคฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจัดมาในชุดของสกู๊ปหน้านะครับสีดำด้านตัดกับดำเงานะครับผมตัวนี้ดำด้านตัดกับดำเงานะนี่ฮะเป็นรูปแรดนั่นเองครับผมเป็นรูปแรดสีเงาเงาแบบนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ฮะสวยๆงามๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผม ลูกค้านะครับผมดูเส้นสายของเขานะเส้นสายเขาเนี่ยจะคมตั้งแต่ด้านฝาโปรงด้านหน้าไปเลยเนาะแล้วก็คิ้วล้อแล้วก็ตัวนี้จะรับมากับในส่วนของคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับผมยกสองนิ้วนะฮะตัวนี้ยกสองนิ้วนะใส่ล้อลายสไตล์อเมริกันนะครับผมรัดด้วยยาง อาร์ ที ศูนย์เจ็ด ของ Lenso นั่นเองครับผมสำหรับล้อตัวนี้แล้วก็ยางชุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมลายยางว่าลายยางสวยประมาณไหนนะครับผม นี่ฮะดูลายยางของเขานะครับผม จะเป็นดอกสลับแบบนี้ครับคล้ายๆเป็นดอกเป็นดอก เอ ที คล้ายๆดอก เอ ที แต่ของในส่วนของอ่าเลนโซ่ตัวนี้จะเป็นดอก อาร์ ที นะครับผมนี่เลยนะฮะ อ่าหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วดูด้านข้างของเขานะครับผมด้านข้างของเขาจะเป็นรูปแรดนะครับผมดำด้าน อ่าดำเงาตัวรถแล้วก็ในส่วนสติ๊กเกอร์เป็นส่วนสีเทาแล้วก็สีขาวแบบนี้นะครับโอ้เพิ่มความดุให้กับตัวรถเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะ อ่านะครับผม ดูนะครับสวยๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างของเขานะครับผมในส่วนของบันไดข้างเขาเนี่ยจะออกเป็นแนวสปอร์ตให้มาอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะราวหลังคาของเขาเนี่ยจะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของราวหลังคานะฮะนี่เลย มาถึงด้านด้านท้ายนะครับตัวนี้เป็นงาน sport bar เป็นงานตัวใหม่นะครับผมตรงนี้นะฮะจะเป็นงานเหมือนอ่า นี่ฮะเป็นไงฮะงานออกสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นสีเทาเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในงานของอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้เป็นงานของอลูมิเนียมนะก็คือถ้าเกิดเรายกของขึ้นไว้หลังรถเนี่ยเราสามารถรัดของกับตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่เลยครับผม ค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวนะตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้เขาใช้งานได้จริงนะครับผมนี่เลย อ่านี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยจะมีไฟเบรกตรงที่สามให้มาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตรงนี้สามารถล็อกฝาท้ายได้เวลาเราเอ่อเราใส่ในส่วนของฝาปิดข้างบนเนาะแล้วก็เราจะล็อกฝาท้ายเพื่อไม่ให้เพื่อมีของมีค่าหรืออะไรต่างๆเราไม่ได้เอาลงจากตัวรถนะครับผมแล้วก็ ล็อกไว้ด้านท้ายได้เลยเนาะแล้วก็ฝาท้ายของเขานะครับผมจะมาในส่วนของ ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็คำว่า Ranger นะครับแบบนี้เลยสวยๆนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็งานในส่วนของกันชนท้ายหรือบันไดบันไดขึ้นข้างหลังนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็ เพิ่มมาตรงนี้ก็คือในส่วนของกล้องถอยหลังตรงนี้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ คำว่า Ranger ตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยเขาปั๊มเป็นรอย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 บุบลงไปนะรอยบุ๋มลงไปแล้วก็ เล่นลายด้วยลายสติกเกอร์สีแดงนะครับผมนะฮะแบบนี้เลย ดูฮะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขานะครับผมในส่วนของคันนี้ Wildtrak ของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับผม นี่นะจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะฮะ อ่านี่เลยจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายของเขานะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะนี่เลยยกสองนิ้วจะใส่กล่องยกสองนิ้วมาเห็นไหมสีแดงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอ่าโช้คของเขาเนี่ยจะอยู่นอกชัสซีนะครับผมนี่ฮะ เพิ่มความหนึบเพิ่มการเข้าโค้งที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับเอาโช้คไว้นอกชัสซีนะครับนี่ฮะเป็นวิวัฒนาการของทาง Ford ของเราที่คิดค้นขึ้นมา น่าจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับผมเป็นไงบ้างฮะสำหรับคันนี้ ดูรถสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่เลย โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของ Wildtrak นะครับผม ในส่วนของ Wildtrak นะครับผมตัวนี้นะฮะอ่ะก่อนขึ้นมาเนาะก็ตัวนี้จะเป็นหนัง สีดำตัดกับด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับนี่เลยครับผมในส่วนของด้านข้างก็จะบุหนังมานะครับตัวนี้เป็นบุหนังมาแล้วนะในส่วนของด้านข้างนะครับแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ข้างหลังของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของช่องแอร์ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะมีในส่วนของอ่าที่ชาร์จ ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับผมเวลาเดินทางไกลนะฮะแล้วก็ภายในของเขาเนี่ย Wildtrak ของเขาเนี่ยจะบ่งบอกเลยว่าเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับผม ดูดุดันดู เข้มๆไปเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะนี่เลย อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าบ้างดีกว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ เราเปิดขึ้นมานะครับผมในส่วนของภายในเนาะเราไล่จากประตูไปเลยดีกว่าประตูของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหนังแล้วก็ถิบด้วยด้ายสีส้มนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak ของเขาอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกทั้งสองฝั่งเนาะจะมีล็อกทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมสามารถล็อกฝาถังน้ำมันได้นะครับผมแล้วก็ล็อกประตูรถที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของพับกระจกไฟฟ้านะฮะแล้วก็ปรับกระจกต่างๆอยู่ที่ฝั่งตรงนี้นะครับผม ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเป็นตัวล็อกเห็นไหมฮะเป็นตัวล็อกปุ๊บก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับผมล็อกกระจกนะครับผมสองบานหลังนะก็บานหน้าเนี่ยสองสองสองที่เนี่ยสามารถเปิดเปิดได้ปกตินะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะนี่เลยในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดปิดประตูด้านข้างนั่นเองนะครับผมนี่ฮะแล้วก็มาพร้อมกับนี่ฮะ เบาะไฟฟ้าแปดทิศทางครับผมนี่ฮะเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ แปดทิศทางเลยทีเดียวนะครับผม นี่ฮะสามารถดันหลังได้ตรงนี้ครับผมตัวนี้นะกดตรงนี้ปุ๊บเราจะมาดันหลังที่ตรงนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะด้านหลังตรงนี้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่เมื่อยเวลาเราขับเดินทางไกลๆเนาะก็จะไม่ปวดหลังละสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะหนังของเขาจะเป็นประมาณนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะโอเค เรามาดูชมด้านในกันบ้างครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบอ่า multifunction นะฮะด้านขวาจะควบคุมเกี่ยวกับพวกอ่า infotainment ต่างๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเมนูตรงนี้ก็คือเราเราปรับที่ตรงนี้ได้เลยเนาะเมนูต่างๆ ปรับที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ นี่ฮะตัวนี้มีในส่วนของ Cruise Control นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอ่าเตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆ มีให้เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะนี่เลย นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะฮะทำงานร่วมกับเกียร์ หก speed นั่นเองนะครับผม อ่านี่ฮะรุ่น Wildtrak ของเราจะมี หก speed สิบ speed แล้วก็ โฟร์ wheel drive นะครับผมเป็น bi-turbo นะฮะ เป็น สิบ อ่า สิบ speed เนี่ยก็เป็น bi-turbo ทั้งคู่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนนะ เป็นไงบ้างครับผม สำหรับด้านบนตัวรถตัวนี้นะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟเนาะ อ่า จะมี ก็คือตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของคำว่า Wildtrak นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะจะมีในส่วนของว่าคำว่า Wildtrak นะครับนี่ฮะเพิ่มเอกลักษณ์ของตัวเขาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของอที่เปิดเก็บของต่างๆ ตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางโทรศัพท์มือถือหรือวางของเนาะก็จะเป็นเหมือนอ่ายางหนืดๆหน่อยนะเวลาเราวางของก็จะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะหน้าจอของเขาตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วเลยทีเดียว ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมเราสามารถควบคุมอะไรต่างๆ ที่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็น wireless charge นะไม่ต้องมาใช้สายอะไรต่างๆแล้วนะครับผมก็คือชาร์จ wireless charge ที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่าแล้วก็เราเชื่อมต่อหน้าจออะไรต่างๆนะครับผมเป็น Ford Pass เนาะเราก็สามารถสตาร์ทรถด้วยมือถือได้นะครับผมแล้วก็กดที่เมนูตรงนี้นะเมนูจะไม่มีให้ลูกค้าเนาะก็จะเข้าที่เมนูตรงนี้การใช้รถตรงนี้เมนูต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม เราสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะในเมื่อเราเซตอ่า พี ดี ไอ เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของช่องแอร์ของเขาเนี่ยจะให้ค่อนข้างมาแบบดูเรียบแต่หรูนะฮะนะฮะข้างหน้าของเขาจะเป็นออกสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมอ่าดูเรียบแต่หรูมากครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ในโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพามาชมเนาะตรงนี้นะครับผมเราก็จะกดที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะผมจะกดที่ตรงนี้นะมันก็จะไปขึ้นที่หน้าจอว่าเดี๋ยวผมกดที่ตรงนี้เสร็จนะฮะก็จะขึ้นที่หน้าจอเห็นไหม เดี๋ยวผมจะปิดไฟนิดนึงนะแต่จะได้เห็นกัน นี่ฮะอ่ะผมจะปิดนะ อ่าโอเคนี่ฮะ เห็นไหมฮะถนนปกติถนนประหยัดน้ำมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนละกันนะมันมันบอกให้เราปิดประตูนะครับโอเคปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ นี่ฮะ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ขึ้นหมดแล้วครับผม นี่ฮะโหมดลากพ่วงจูงนะครับผมแล้วก็ถนนลื่นนะฮะนี่ตัวนี้ ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็โหมดปกตินั่นเองนะครับผมนี่ฮะ นี่คือความฉลาดของตัวตัวรถของเขาที่ Ford ให้มานะครับผมสำหรับตัวนี้นะหน้าจอตัวนี้นะครับผมเป็นแปดนิ้วนะครับผมหน้าจอตัวนี้เป็นแปดนิ้วนะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะให้โชว์ น้ำมันน้ำมันแล้วก็ในส่วนของ ความร้อนหรือว่าไมล์หรือว่าอะไรต่างๆโชว์ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้ว ก็จะเข้าที่มือถือเนาะว่า รถวิ่งไปกี่กิโลแล้วแล้วควรจะเข้าศูนย์ตอนไหนนะครับผมจะโชว์ให้ทั้งหมดนะครับ อ่าเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับรถคันนี้นะครับผม อ่านี่ฮะแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับผมผมพามาชมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดปรับไฟต่างๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของไฟหน้าออโต้นะครับผมไฟสูงนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟหรี่อะไรต่างๆนะครับผมไฟหน้าออโต้เนาะแล้วตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมเวลาไฟเปิดแล้วไปแยงตาคนข้างหน้านะเราก็สามารถปรับที่นี้ drop ลงมาได้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นการปรับหน้าจอ หน้าจอตรงนี้นะ display เพื่อให้ หน้าจอ drop ลงมานิดนึงเวลาเราขับรถกลางคืนจะได้ไม่แสบตานั่นเองนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ สำหรับ รถหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ากับผม Eddy Ford นะครับผมกับรุ่น Wildtrak คันนี้นะครับผมกับรุ่น Wildtrak คันนี้นะก็ เป็น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผมก็ ผมครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ด้านบนเนาะก็เป็นช่อง Eddy Ford นะครับผมแล้วก็ อีกช่องนึงก็เป็นช่อง Ford Number One นั่นเองนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับอยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีรถแต่งมากมายเนาะนี่อันนี้ก็เป็น Wildtrak นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ xlt ก็แบบนี้ก็มีนะครับผม นี่ฮะอ่าที่เราจะเตรียมส่งมอบลูกค้ากันนะครับยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากจริงนะครับผมอาผมพาไปชมอีกแป๊บนึงนะนี่เลย นี่ฮะเป็นไงบ้างเอ่ย สำหรับรุ่นนี้นะครับผมขายดีมากจริงๆนะครับ Wildtrak หก Speed นะครับผมอ่าโอเคครับ